ยอดเอกเสนอภาพมวยมันๆครับ ชมการชกของชดช้อยชูโชคชัยกางเกงสีน้ำเงินกับพานเพชรเมืองสุรินทร์ครับ ยกสี่นั้น อีกคนหนึ่งแทงครับชดช้อยเดินแทงพานเพชรนั้นต่อยหมัดอีบัดอีโรยไปด้วยกันแต่ว่าปลายยกครับชดช้อยเสียหลักโดนกดล้มลงไปแล้วลุกช้ากรรมการเลยนับเลยครับ ดูนะครับลูกนี้ครับไม่โดนอาวุธอะไรครับต่อยแล้วกดลงไปล้มลูกนี้ครับลุกช้าครับ กรรมการเลยนับแปด ยกห้าชดช้อยเดินลุยครับยำปรากฏว่าพลิกล็อกโดนนับแต่ว่าพลิกล็อกเอาชนะคะแนนได้อย่างเหลือเชื่อครับเซียนสะอื้นไปตามๆกัน นี่ครับยกห้าแล้วก็กรรมการตัดสินให้ชดช้อยชูโชคชัยชนะแบบเซียนสะอื้น จบรายการยอดเอกวันนี้แล้วนะครับอย่าลืมครับชมปิยพงษ์ผิวอ่อนนะครับแล้วก็พ่อของต๋องสิทธิ์ฉ่อยครับฉ่อยสู้ซ่าพบกับดอนจมูกบานในศึกเจ้าสนุกเกอร์ วันนี้ครับหลังจากจบยอดเอกชมข่าวสิบนาทีแล้วก็เข้าสู่ศึกเจ้าสนุกเกอร์